วันนี้มาฉลองวันคล้ายวันเกิดน้องซีซีครบรอบ 10 ขวบนะฮะ พอดีผม กำลังเดินเข้าไปหา พวกเขากันนะครับ ที่ร้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในเมืองลี่เจียงเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเคียวเขาเลือกร้านนี้เพราะว่า มันจะมีอาหารบางอย่าง นะครับ ที่มันจะมีแบบคล้ายๆของไทยครับ คือเขาก็ตั้งใจให้เหมือนของไทยนั่นแหละนะครับ แต่ว่าผมต้องเรียกว่าคล้ายๆดีกว่านะครับเพราะมันมีบางเมนูก็ เป็นเหมือนแบบฟิวชั่นต้องเรียกว่าฟิวชั่นดีกว่า คือ มัน หลากหลายอะนะหลากหลายวัฒนธรรมนะครับ นี่ มีใครแอบมาก่อน นี่สวัสดีค่ะข้างหน้าเลย โอเคน้องสโนว์บอกว่าขอกระเป๋า <laughs> ผมไปเอากระเป๋า มาให้ฮะ น้องสโนว์ มีของเล่น อ๋ออันนี้เป็นขาตั้งมือถือค่ะ <laughs> จ้า ซูชิจ้า ไปเข้าไปเดี๋ยว นี่ฮะ ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวค่อยพูดกัน นะฮะนี่ นี่ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่น้องซีซีครับ น้องซีซีกำลังเป็นช่างภาพอยู่ สวัสดีค่ะก่อน วันนี้วันเกิด10 ขวบนะฮะ วันนี้มีความพิเศษนิดนึงคือว่า ปกติทุกๆปีก็คือจะ เดี๋ยวผมเดินไปด้วยคุณด้วยนะปกติทุกปีก็คือจะ เหมือนจัดแค่งานเล็กๆนะฮะเหมือนแบบ พ่อแม่อะไรเงี้ย บางปีก็มีเพื่อนบางคนอย่างเงี้ยแต่ปีนี้จัด ก็เป็นปีหนึ่งที่จัดใหญ่นิดนึง นะครับเพราะ อะไร
10 ขวบพอดี
เพราะว่า10 ขวบแล้วก็ซีซีขอบอกว่า10
แล้ว
ขวบไม่ได้
ถามเขาอยากจะรวมกับญาติหรือว่าอยากจะรวมกับเพื่อนเขาบอกว่าขอเพื่อน
ตอนนี้คือในวันนี้นะฮะ มีญาติแค่ครอบครัวเดียวก็คือครอบครัวที่สนิทกันหน่อย นะครับแต่ว่าเน้นเพื่อน พอดีว่าเพื่อนเราก็ชวนมาหมดเลยเนาะเพราะเพื่อนในห้องเขามีแค่กี่คน เจียว10 คนใช่ไหมประมาณ
ใช่
ประมาณ9 คน 10 คนก็เลยชวนมาหมดแต่ว่าก็ชวนเพื่อนมาก็ต้องชวนพ่อแม่มาด้วยเพราะว่าเขายังเด็กกันหมดนะฮะ
จะ里放饮料，所以我们还是
ก็ เขาก็ยัง10 ขวบกันนะฮะ ก็เลยชวนพ่อแม่มากันหมด รวมแล้วก็ประมาณ30 คนนะครับวันนี้ นะครับอันนี้เรามาก่อนฮะเรา ตอนนี้ยังประมาณบ่าย 2 กว่านะครับแต่ นัดคนอื่นๆเนี่ยก็ประมาณบ่าย 3 นัดปรับเขาจะมาเริ่มต้นมากันประมาณบ่าย 3ก็คือมานั่งคุยนั่งเล่นปล่อยเด็กเล่นกันก่อน ผู้ใหญ่คุยกัน แล้วก็ กินอาหารเย็นด้วยกันนะครับ แล้วก็เป่าเค้กอะไรประมาณนี้นะฮะนี่เห็นไหม อันนี้นี่ผมไม่ได้เอามานะครับอันนี้เป็นของร้านนี้อยู่แล้วนะฮะเห็นไหมฮะ
ร้านนี้สไตล์ไทยอยู่เหรอ
เป็นนางไหว้นะครับ นางไหว้นะฮะนางไหว้ที่ มีขายแถว อะไรนะบ้านถวาย
อันนี้เป็นอะไร
นางไหว้เขาไหว้ยังไง สวัสดีค่ะยังไงฮะ สวัสดีค่ะใช่
เขาเป็นอย่างนี้
ฮะอ๋อเขาเป็นอย่างนี้
เขาเป็นอย่างนี้ <laughs> เขาเป็นอย่างนี้
ใช่ เขาเป็นอย่างนี้ เขาเป็นอย่างนี้นะ อันนี้
หนูก็เป็นนางไหว้ใช่ไหมอันเนี้ย
อันนี้
ไหว้หน่อยสินาง
ว่า
手机就
สวัสดีอันนี้นางอ้วนใช่ไหม
อย่าถ้าโตมาจะโกรธหรือเปล่าบอกเขาเป็นนางอ้วน โอเค
แล้วก็ช้างเป็นอย่างนี้
แล้วนี่เป็นอะไรเป็นของอะไรเจียว
爸爸ช้าง
อะ ช้างเป็นอย่างนี้อ๋อแสดงช้างก่อนเอามีช้างช้างเป็นอย่างนี้นะฮะ ช้างเป็นอย่างนี้ โอเค ซีซีนี้อะไรเอามายังไง ให้ใครเนี่ย แจกเพื่อนๆเหรอ นี่ซีซีแจกเพื่อนๆเหรออันนี้แจกเพื่อนๆเหรอ
ใช่
นี่จัดวันเกิดแล้วก็แจกเพื่อนๆด้วยนะฮะ
แล้วก็มี棒棒糖ด้วย
มีขนมมีสมุดนะฮะ โอเค
แล้วก็มี饼干、
ครับครับ
cookie，
คุกกี้นะ
还有小鸭子，还有小课本。
โอเค
ไม่ต้องกินเยอะนะ
我才吃了
ผมนี่ทำงาน
我才吃了两半片，
ทุกที่ครับ
掉尾巴。
ทำงานทุกที่ ไม่ใช่แค่ work from home นะ
还有我。
work from everywhere ที่
小何，
ที่จริงที่นี่เขาเปิดเพลงภาษาไทยนะฮะแต่ว่าผม ไม่อยากให้มันเข้าไปในคลิปเยอะนะครับเพราะว่าอะไรฮะเดี๋ยวจะเจอลิขสิทธิ์
你是不是本来在后面，一会我又变成你。
<laughs> เพราะว่าปกติทุกๆคลิปฮะที่คุณดูทาง YouTube เนี่ยนะฮะ creator หรือว่าคนสร้างวิดีโอเนี่ยจะ
我可以提醒我。
ได้รับค่าโฆษณา นิดนึงนะนิดนึงน้อยมากๆไม่เยอะไม่ต้องบอกว่ามันจะเยอะนะน้อยมากๆแต่ถ้าคลิปไหนไปเจอเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของชาติไหนก็แล้วแต่นะครับเพลงภาษาอะไรก็แล้วแต่ เรียบร้อยเลยครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาจากคลิปนั้นเลย นะฮะ เหมือนพวกคลิป vlog ของผมเนี่ยครับที่ช่องวรัทภพ story เนี่ย
弟弟们，
ก็ได้ไม่เยอะนะก็คือเอาง่ายๆก็คือ
什么？
เวลาที่ผมออกมาผมมีค่าอาหารค่าขนมเด็กพวกเนี้ย
别人怎么样都可以，不过我。
ไม่ใช่พอนะนี่ <laughs> ไม่ใช่พอนะแต่ถ่ายให้ดูเหมือนแบบถ่ายเป็นเหมือนไดอารี่เก็บไว้ ด้วยแค่นั้นเองนะครับยังไงก็ถ้าเจอโฆษณาก็ไม่ต้องกดข้ามนะฮะเพื่อสนับสนุนค่าขนมเด็กนะครับ อันนี้จริงนะดูเจียวแอบยิ้มอยู่นู้นนะ เนาะสนับสนุนค่าขนมเด็กเนี่ยขนมเนี่ยเห็นไหมเด็กกินขนมนะฮะ ดูโฆษณายาวๆเลยนะครับ นะฮะมากันเพิ่ม 2-3 คน นะครับก็เอาเลยฮะ วิ่งกันเลยครับผม <laughs> อ๋อลืมบอกไปว่า ชวนครูเข้ามาด้วยครับ2 คน 3 คนฮะนี่ครู เขาฮะครูซีซีครับผม ครูซี อ๋ออันนี้เป็นแม่เพื่อนซีซีครับ อันนี้แม่เพื่อนซีซีคนหนึ่งครับเป็นคนอเมริกา นะฮะโอเค ซีซีเขา มีกล้องดิจิตอลของเขาฮะอันเล็กๆฮะเขาเอาไว้เล่น <laughs> ครับอันนี้ไอติมมะพร้าวครับผมเนี่ย อันนี้เป็นพุดดิ้งครับผม นะฮะ เดี๋ยวเขาพยายามสั่งของ เล็กๆน้อยๆมากินเรื่อยๆครับ
อันนี้สลัดไทย
ฮะ
อันนี้เป็นน้ำอะไรเขาเรียกว่านะน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ใส่กะทิ
อ๋อเมื่อกี้บอกแล้วบอกเป็นไอติมกะทิ
กะทิอ่ะ
ไอติมกะทิไปแล้ว เดินไปโต๊ะอันนี้เขาเล่น
眼睛我应该现在长入去。
กัน ส่วนฟากนี้เนี่ยก็เล่นเกมออนไลน์แล้วฮะเล่นด้วยกันทั้งหมดนะครับ นี่น้องสโนวี่ก็เล่นด้วยครับ หาที่นั่งหนูนั่งนะหนูนั่งนี้ดิ
姐姐呢？
เจเจตรงนั้น เจเจตรงนั้นไป <laughs> นั่งเล่นเกมออนไลน์กันครับ ส่วนเราก็ยังนั่งคุยกันอยู่ฮะ เหลือคนเดียวครับอันนี้สายกินฮะ ไม่เล่นก็ได้นะครับ ขอให้กินไว้ก่อนนะครับ <laughs> น้องแซนดี้ครับ ซีซีแจกของฮะ เย้ซีซีแจกของเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวเราก็ ใกล้จะทานข้าวกันแล้วฮะตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบ6 โมงนะครับ ของมาแล้วครับวันนี้เราจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่บุฟเฟ่เขาเรียกอะไร ผมจำชื่อไม่ได้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะฮะ ก็นี่ มียำมาม่าด้วยนะครับยำมาม่า นะครับอันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นของหวานนะฮะ เป็นสลัดผลไม้นะครับผม มีข้าวเหนียวนะฮะ <laughs> เฟรนช์ฟรายนะครับไก่ทอดนะฮะ
弟。
นะฮะนี่กุนเชียงทอดพวกนี้นะครับ นี่ข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ นี่อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะน้ำอะไรสักอย่าง โสตาด หมงจือนะครับอ้อมีพวกน้ำมะนาวกับ หงไหนชา อันนี้เป็นชาประเภทหนึ่งนะครับไทชื่ออ๋อไม่ใช่อ๋อก็เป็นชานั้นอ่ะชาเดี๋ยว ชาเย็นชาเย็นชาเย็นนะฮะชาเย็น นะฮะเดี๋ยวประมาณนี้ฮะก็ตักไปกินกัน
哦，这里有吃对吧？等会儿来加。
อ๋อ
拜富贼。超级爱心。祝你生日快乐！大大祝你生日快乐！大大祝你生日快乐！大大生日快乐！大大 Birthday to you！大大。
สนิท
全程过来，
เรามีเค้ก
过生日了，你赶紧
โอ้นี่ทำไม รวมหลายแบบ
他也没有给我发，我给
我只吃小蛋，我带回家一个。
可以。
要不我给刘梦拿这种，拿这种的，拿一个这种好拿。
两端都是裹在中间。我带回家一个小蛋糕给我。
可以可以可以。
这个给刘默和他的。
你们要吃哪个千层啊？
爸爸，听听，谁玩气球排球？别拿我的东西，气球也是。